ผู้ใดก็ตามที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลตามพรที่กำหนดไว้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลบอกว่าต้องขอ license อ่าถ้ามามาทำหน้าที่เอ่อเป็นเสมือนหรือคล้ายเป็นศูนย์ซื้อขายแล้วไม่ขอ license โดยหลักง่ายๆค่ะก็ผิดกฎหมาย
ครับ ตัวแพลตฟอร์มของ Binance พี่แป๋วต้องบอกว่านักลงทุน Cryptocurrency ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างให้ความนิยมมากเลยครับพี่แป๋วในมุมของก.ล.ต.เนี่ยเออมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้และคิดว่าจะ จะป้องกันหรือว่าคุ้มครองผู้ลงทุน ได้ในมิติไหนไหมฮะจะต้องออกมาเตือนหรือว่าจะยังไงดีไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเตือนเนี่ยเราเตือนมาโดยตลอดอยู่แล้วว่าขอให้คุณทำการซื้อขายกับ
อืม
ศูนย์ซื้อขายที่ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานอันนี้เราเตือนมาก่อนก่อนก่อนตั้งแต่ที่พี่เมื่อกี้พูดเนี่ยตั้งแต่ตอนเข้ามาใหม่ๆแล้วนะคะเพราะว่าตอนที่พี่เข้ามาก็อึมครึมมาก
ครับ อืม อืม
นะตอนพฤษภาหกสองอ่านะคะว่ามีคนนู้นคนนี้มีแพลตฟอร์มนู่นนั่นนี่ก็เลยที่พี่พูดว่าเราก็ออกแอปพลิเคชันไปแล้วก็ออกคำเตือนมาโดยตลอดหนึ่งในนั้นทุกพูดครั้งเสมอว่าก่อนตัดสินใจลงทุนก่อนจะซื้อขายคุณให้มั่นใจเช็คก่อนว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยได้รับ license กับเราหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนที่คำถามเมื่อสักครู่เรื่องแพลตฟอร์มที่ ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยก็มันเป็นหน้าที่ของเรานะคะ ที่เราจะต้องดำเนินการตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะคะซึ่งขั้นตอนของกฎหมายคือพอเราได้รับข้อมูลอย่างนี้มา
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องทำนะคะ นะคะ เราก็ต้องให้ผู้ที่ มีชื่อเนี่ยแหละเขาชี้แจงเรามา ตามเวลาที่กำหนด ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ก็มาดูข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งถึงดำเนินการก็พี่ก็อ่านติดตามดูอยู่เหมือนกันเห็นบอกว่าทำทำค่อนข้างช้าจริงๆกระบวนการด้านด้านกำกับดูแลเนี่ยมันต้องเอ่อมีข้อมูลที่ครบถ้วนนะ
ครับ อืม
ในส่วนนี้นะคะแต่สำคัญสุดเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่บอกเสมอเลยว่าพี่ สนับสนุนและก็ส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจไทยที่ได้รับไลเซนส์
อืม
และพี่ก็บอกกับทีมผู้ประกอบการเขาด้วยหรือคนอื่นๆด้วยในช่วงที่ทำ เฮียริ่ง ไปถ้าพบเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องช่วยบอกเพราะสำนักงานเองนะคุณชรัตน์เราก็ไม่ได้อนุญาตไปลงทุนเราก็ไม่ไปรู้หรอกนะคะว่ามีกี่ช่องทางบ้าง
ครับ อืม อืม อืม
เราก็ต้องขอความร่วมมือแหละอ่าอันหนึ่งในนั้นเนี่ยเราคงเป็นสิ่งที่เราได้รับความร่วมมือมาแล้วก็อีกอันนึงคือผู้ที่มีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายซึ่งผู้ลงผู้ซื้อขายบางคนเขาก็ไปไปให้ข้อมูลมาก็แจ้งเรามาเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคะเพราะงั้นเราก็ประมวลข้อมูลมาทั้งหมดความเร็วความช้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
มีขั้นตอนอย่างไรซึ่งจริงๆแหละ
อืม
ถ้าถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจทางกฎหมายก็จะไม่ทราบขั้นตอนมีอะไรก็อาจจะมองว่าเราทำงานช้าแต่อย่างหนึ่งถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราอาจจะเป็นกรณีที่ไม่ได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ออกหนังสือนะคะไปยังบริษัทแพลตฟอร์มดังกล่าว
ครับ อืม ครับ
นะคะเพื่อให้เขาชี้แจงรายละเอียดมานะคะในส่วนนี้
อืมครับ ครับๆ ครับๆ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราดูข้อมูลข้อเท็จจริงของเขานี่เป็นกระบวนการดู process ดู process ตามหลักของการบังคับใช้กฎหมายถ้าเราพบข้อเท็จจริงที่อาจจะไม่ถูกต้องนะคะเราสรุปด่วนทันทีไม่ได้
อืม ครับ
เราก็ต้องให้ผู้ที่เขามีชื่อที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะชี้แจงเรามาตามคำถามที่เราตั้งไปนั่นแหละ แล้วเราก็มาดูอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ดำเนินการตามกฎหมายที่กำหนดไว้ว่า
อืม ครับ
ผู้ใดก็ตามที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลตามที่กำหนดไว้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลบอกว่าต้องขอ license อ่าถ้ามามาทำหน้าที่เอ่อเป็นเสมือนหรือคล้ายเป็นศูนย์ซื้อขายแล้วไม่ขอ license โดยหลักง่ายๆค่ะก็ผิดกฎหมายอืม
ครับ อืม ครับ ๆ ๆ ๆ อย่างงี้พี่แป๋ว
ซึ่งก็มีโทษมีก็มีโทษกำหนดไว้ตามพรกสินทรัพย์ดิจิทัลนี่แหละมันก็ไม่ต่างอะไรกับธุรกิจหลักทรัพย์ที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่ปี
อืม โอ้ ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
ครับ อย่างงี้กลัว
ค่ะ
กลัวคนที่เทรดใน ในแพลตฟอร์มที่อยู่นอกเหนือจาก license เนี่ยตื่นตระหนกพี่แป๋ว อย่างงี้ตัว เอ่อ บทลงโทษหรือว่าแนวทางของ ก.ล.ต. ที่จะดำเนินการตาม process หลังจากนี้อะครับ หลังจากที่ได้ข้อมูลเขามาแล้วเนี่ย เอ่อ จะต้องเป็นในรูปแบบไหน ในลักษณะไหนครับพี่แป๋ว
ก็ก็คงขออนุญาตว่าคงรอคำชี้แจงเขาก่อนนะคะจะด่วนสรุปไม่ได้แต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือออกเคยออกสำนักงานออกคำเตือนมาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะว่าจะการซื้อขายก็ต้องซื้อขายกับผู้ประกอบธุรกิจที่รับ
อืม ครับ
license กับเรานะคะแล้วก็แต่ว่าเราก็คงจะไปเราเราคงเราทำหน้าที่ของเราอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วนะไม่ใช่เราไม่ทำเนาะอ่าในส่วนนี้แต่ว่าถามว่าเราจะไปปิดกั้นได้ไหมแล้วเราจะไปปิดอินเทอร์เน็ตเขาตรงไหนล่ะคะในส่วนนี้ถูกไหมคะอ่าก็ในส่วนนี้จริงๆนะคะก็ก็คำถามคือก็เราออกคำเตือนแล้วให้ท่านทราบ
อืม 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 <chuckles> ครับ ครับ ๆ ครับ อืม
แล้วก็พูดชัด
ครับ
อ่านะคะว่าผู้ประกอบการที่ได้ license จากเราเนี่ยนะคะก็ดำเนินดำเนินการสิ่งที่ถูกต้องนะคะมีอะไรส่วนใหญ่เนี่ยก็คงสุดท้ายก็คงแจ้งมายังก.ล.ต.ได้แต่ถ้ามุดไปทำกับสิ่งที่ไม่ได้รับใบ license เลยเท่ากับนั่นเป็นความเสี่ยงที่ท่านรับทราบอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะ
อื
เพราะเราก็บอกเหมือนกันตลอดเวลาเลยนะว่าศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยที่เราให้ license แล้วมีกี่ราย
ม ๆ ๆใช่ๆครับ ครับ ครับ
มีกี่รายเอาพูดง่ายๆถ้าอย่างนั้นเห็นกี่รายแล้วแล้วคุณเห็นแพลตฟอร์มอีกอันหนึ่งที่ไม่มีชื่อในนั้นแล้วคุณก็ไปซื้อเนี่ยเท่ากับว่าคุณก็
อืม ครับ
รับความเสี่ยงของคุณ
อืมรับความเสี่ยงเอง
เริ่มตั้งแต่จุดแรกไหม
ครับ
ตั้งแต่แรกไหมตั้งคำถามตั้งคำถาม
อืม อื
อ่าพี่ตั้งคำถามแหละใช่ไหมคะ
ม โอเค ใช่ ถูกต้องเลยครับพี่แป๋ว
หน้าที่สำนักงานหน้าที่สำนักงานเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องๆ ครับ
อ่าแต่ทีนั้นบอกว่าอ้าวอ่าแล้วคุณก็รู้เขาไม่ถูกแล้วคุณปล่อยเขาเหรอก็บอกจะจะปล่อยยังไงล่ะวันนี้ก็เขียนไปถามเขาแล้วไง
อืม ครับ
แล้วก็ฝากมาเสมอเลยฝากทุกคนมาเสมอเลยว่าถ้าทราบมีแพลตฟอร์มอื่นน่ะช่วยบอกอีกด้วยเราจะได้ดำเนินการตามตามหน้าที่ของเรา
อืม อืม ครับ
นะคะแต่ก็ต้องต้องบอกนะว่าสำนักงานก.ล.ต.ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าเราเราไม่ได้รับอนุญาตให้มีการมาลงทุนซื้อขายอะไรได้เองถูกไหมคะไม่งั้นโอกาสที่เราจะไปรู้อย่างเร็วนะอย่างเร็วเท่าๆกับคนที่เห็นเนี่ยคงคงจะไม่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 ได้เพราะฉะนั้นเราก็ก็ร้องขอไงช่วยให้ข้อมูลกับทางเราด้วยเราจะได้ดำเนินการ
ครับครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยในปีหกสองหรือหกสามเนี่ยเราดำเนินการอย่างใกล้ชิดมากเพราะว่ามีผู้ให้ความร่วมมือแจ้งเรามาแจ้งเบาะแสเรามานะคะ
ครับ อือฮึ
มีมีหลายอย่างแหละที่เราดำเนินการเอ่ออยู่อยู่อยู่แล้วด้านคดีเนี่ยเราก็คงจะคุยกันลึกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเรื่องของการการที่จะต้องเอ่อดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานอย่างประมาณนี้นะคะ